สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำรีวิวตัวนะครับ วันนี้จะเป็น 2 ตัวเลยในคลิปเดียว ก็วันนี้จะเป็น เฟนกับดีเคนไปเลยครับ ก็ รีวิวไปทั้งคู่เลยวันนี้ ผมก็จะใส่ของไปประมาณนี้พอนะครับ ให้เห็นภาพ ก่อนอื่นเรามาดูที่เฟน เฟนนี้ผมอธิบายกันนะก็คือเป็นตัวที่แบบ มือใหม่ทุกคนต้องมีเลย คือพอเริ่มเล่นเกมเรา login ครบ 10 วันมันจะแจกตั๋ว เลือกตัวมาใช่ไหม นั่นแหละ แล้วเราเข้าไปที่ จุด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 เข้าไปเลือกมัน เดี๋ยวไว้ทำคลิปแนะนำตัวแล้วจะบอก อันนี้เรามารีวิวตัวนะครับ เรามาดู skill แล้วก็ passive ของเฟนกันเลย ตัวที่แบบ ทุกคนมือใหม่ต้องมีเลยดีกว่า passive แรก damage ต่อเผ่ามนุษย์ 80% passive ที่ 2 เพิ่มหลบหลีกทั้งทีม 15% นะครับ แล้วก็ มัน only one ด้วยก็คือสมมติถ้าใส่ไป 2 ตัวก็มีผลแค่ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ ต่อไป passive ที่ 3 ก็คือ damage ต่อศัตรู 20% เมื่อศัตรูนะครับศัตรูเลือด น้อยกว่า 50% แล้วก็ไม่ทับด้วย ต่อมา passive สุดท้ายก็คือ Attack 50% นะครับ เมื่อใกล้ตาย อันนี้ผมก็ระบุไม่ได้ว่าเลือดประมาณไหนใกล้ตาย ก็น่าจะหลอดเหลืองหลอดแดงเนี่ยแหละครับ มันก็จะ เด้งขึ้นมาให้เราเลย 50% ต่อไปมาดู skill มันนะครับ skill แรกก็ 1,850 ดิน damage Bicycle แล้วก็เพิ่มเกจทั้งทีม 4 หน่วย แค่ 4 หน่วยนะครับ cooldown 7 วิ แล้วก็ heal เลือด 3% ให้กับ ทีมเราที่มี HP น้อย ก็คือ heal ขึ้นมา 3% นะครับ แค่ 1 ตัวนะครับ แค่ 1 ตัว ต่อไปก็คือ art มัน 13,100 damage ดินนะครับ Bicycle ก็คือ ลด cooldown อาวุธนะครับ ทั้งหมดเลย cooldown equipment นะครับ 25% 20 วินั่นเองครับ ก็คือ ก็ดีอ่ะดีในระดับหนึ่งเลย ต่อมา เรามาดู T2 Art ของเฟงกันนะครับ ก็คือเพิ่ม Art Gen 3 หน่วย 20 วินะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage อาวุธด้วย 50% นะครับ 20 วิเหมือนกัน ก็ มือใหม่ต้องมีเพราะว่ามันเร่งเกจไวทั้ง skill แล้วก็ช่องใส่ของที่สวยงามครับก็คือ support 2ช่อง 5 ดาวกับ 4 ดาวนั่นเองครับ แล้วก็ True Art มันนี่ก็คือ เด้งเกรดอย่างนี้ดีกว่า เด้งเกรด3หน่วย 20 วิก็ดีดีมากๆเลย มือใหม่ต้องมีก็จะได้ออกท่านุกๆหน่อย เล่นง่ายอย่างนี้ดีกว่า ต่อมาเรามาดูดีเฟนนะครับ ก็คือ Spy of Darkness Fane ก็คือเฟนในร่างของสายสืบอย่างนี้ดีกว่า รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ เรามาดูpassive แรกของ Spy เฟนกันนะครับ ก็คือดีเฟนอ่ะ cri rate 100นะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะ blind นะ blind ก็คือตาบอด เมื่อติดตาบอดจะ cri ทันที 100% cri rate ดีกว่า cri rate นะ ต่อไป passive ที่ 2 ก็คือ เพิ่มเกจทั้งทีม 50 หน่วยทันทีเมื่อเริ่มสตาร์ทเมื่อเริ่มด่าน ด่านไหนก็แล้วแต่เพิ่มแค่ 1 ครั้งนะครับ เริ่มเกมเราได้เกจทันที 50 ทุกตัว ต่อมามาดูskill 2,200 Dark Damage นะครับ แล้วก็ ลดรับ damage ของธาตุมืดอย่างนี้ดีกว่า 10% 5 วิ ต่อมาก็เป็น art ของ d f e นะก็ Combine Acuity Rate Buff อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ Multiply it by 100 at total art damage เหมือนกับ ความแม่นยำมันเปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้ผมไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยรู้ดีกว่าอ่ะ ข้ามไปก่อน <laughs> ต่อมาเป็น T2 Art ของ Defense นะครับ ก็คือ 31,000 damage ความมืดครับ เป็น magic นะครับ ก็ให้ Chance of Blinding ก็คือ มีโอกาสสูงที่ทำให้ติดตาบอดนะครับ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย Art Gauge by 20 อ๋อ ถ้าเกิดเป็นธาตุมืด จะบวกเกจ20 ทันที แล้วก็บวกเกจทั้งทีม 3 for 20 วินะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำทั้งทีม 30%นะครับ ไอ้ที่มันเขียนว่า increase dark unit art gauge by 20 นี่ก็คือ สมมุติพอกดใช้ปั๊บอะ ธาตุมืดทุกตัวจะได้รับเกจทันที 20 เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับ art gauge art gen ดีกว่า by 3 หน่วย 20 วิ ก็คือไอ art gen เนี่ยคือทุกธาตุได้หมดเลยนะ แต่ถ้าเป็นธาตุมืดก็จะมีพิเศษก็คือจะได้บวกทันทีอีก 20 มีข้อดีก็ตรงนี้แหละครับ ส่วน rune ที่ควรหาให้นะก็ควรจะเป็นEquipment กับ Damage Attack อย่างนี้ดีกว่า แต่พอดีผมฟุก drop หมดแล้วผมก็เลย drop ได้แค่ all status นะครับเวล4บวก ส่วนเฟนก็เป็น Equipment TC Down นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ก็ใส่บางๆไปก่อน ต่อไปเราจะไปลุยด่านให้เห็นภาพเลยครับทั้งสองตัวเลย ไปกิมิยูเหมือนเดิมเลย ไป2ตัว ช่วงนี้ก็เล่นๆแต่ลงรูนะครับรอด่านใหม่มาครับเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมว่า เกตมาถึงเรามีครึ่งหลอดทันทีเพราะว่า passive ของดีเฟนนั่นเองครับที่บอกว่าเมื่อเริ่มด่านปั๊บจะได้รับเกตทันที50หน่วยเห็นไหมทั้งคู่ได้รับ50หน่วยทันทีเลยนะ มาดู skill ของดีเฟนครับกดไปหนึ่งทีปั๊บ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 เห็นไหม ลดธาตุมืดเห็นไหมธาตุมืดจะโจมตีศัตรูแรงขึ้นนะครับ เรามาดูของเฟนนะครับเฟนเมื่อกด skill ปั๊บ มันจะบวกเกจใช่ไหมมาดูปุ๊บ เห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาหน่อยหนึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ต่อไปเอาทีละตัวแล้วกัน คือ ผมใช้ art ให้ดูก่อนนะเอา ใส่ไปเลย กดไปทีนึงปั๊บ skill มาปุ๊บเกจพร้อม heal HP ด้วยมาเฟนนี่เป็นตัวทั้ง sup ที่สุดยอด เรามาดู art ของเฟนกันก่อนนะครับ art ของเฟนก็คือ ลด cooldown equipment ก็คือให้มัน cooldown ไวขึ้นนั่นเองนะครับกดไปหนึ่งที่เปิดปัดไปหนึ่งทีเลย ปะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ awake ก็มันก็ได้กดอยู่แล้วแหละครับถึงกว่าจะได้ awake แค่นี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นรูปคล้ายๆกับน้ำเป้าน้ำเต้าเห็นไหมหรือฟ้าที่บวกขึ้นก็คือมันจะ cooldown ไวขึ้นนะครับ ไปเรามาดูต่อกันเลย ปึ๊บใส่เกต ปั๊บพอเกตเต็มแล้วมาดู true art ของเฟงกันนะครับ ปัดไป2ที ปาบปาบ สังเกตตรงดีเฟนจะมีลูกแก้วเหลืองนั่นคือ art gen นะครับมันจะเด้ง3หน่วย20วิ แล้วก็เป็นรูป ไอ้ดาบบวกขึ้นนั่นก็คือรูปของ Equipment Damage ก็คือเรากดอาวุธเนี่ยจะแรงขึ้นปาบกดไปทีนึงมันจะแรง แต่มันมองไม่เห็นหรอกเห็นไหม art gen มันก็จะ art gen ทั้งทีม แต่ถ้าสมมุติดีเฟนนะครับใช้ ไอ True Art คุณมาดูว่าปกติถ้ามาเกิดมันไม่ทับกันนะมันจะต้องมี2มันต้องมี2อันขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวมาดู ผมจะกดของ ไอดีเฟนครับ ปั๊บปั๊บขึ้นมาปั๊บ ปึ๊บเห็นไหม มันขึ้นมาแค่เดียวก็คือมันทับกันนะครับ คือต้องเข้าใจความหมายว่ามันทับกันก็คือ ไอ้ท่าเนี่ยมันทับกันมันก็จะไม่ซ้อนเข้าใจไหมแต่ท่าไหนที่ไม่ทับมันใส่มาปั๊บมันก็จะขึ้นมาสองช่องเป็นรูปเหลืองๆรูปขึ้นเหลืองๆอ่ะเป็นรูปเหลืองๆขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง อย่างสมมุติผมกด คาถาคีออนไปหนึ่งที ปั๊บนี่มันจะเป็นเห็นไหมมันเป็น2ลูกอย่างนี้เลยเหลืองๆอย่างนี้เลยครับ ก็ของดีเฟนก็มี passive ไอ แม่นยำก็คือเนี่ยเห็นไหม เป็นรูปคล้ายๆกับเป้าแล้วเป็นรูปขึ้นเป้าทั้งทีมมาทั้งเฟนก็ได้นะครับ มากด to art ของเฟนไปต่อเมื่อทับกันอย่างเงี้ยครับจริงๆ2คนเนี่ยเราไม่ควรเอามาใช้ด้วยกันนะครับไม่ควรเลยดีกว่า แค่เลือกใช้ได้ตัวใดตัวหนึ่งแต่ ถ้าจะใช้ให้ใช้เฟนดีกว่าเยอะ เรามาดู ไอ้ที่รูปเบรกขึ้นนั่นคือคาถาของคีออนนะครับมันคือมันออเบรกนะครับ ต่อไปผมจะมาให้ดู art ของดีเฟนนะครับ จะทันไหมเดี๋ยวบอสตาย art ของดีเฟน combine accuracy rate แม่นยำใช่ไหมมาดูกันป้าบยิงไปหนึ่งที บึบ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  อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ skill มันนะมัน ก็ประมาณเนี่ยครับแต่ไม่ค่อยมีใครเข้าใช้กันหรอก art ใช้ก็ to art หลักๆ defense ส่วนมากเขาเอาไว้เกมนุกมากกว่า <coughs> ส่วน to ของ defense ไม่ควรมีแต่ควรมีเก็บไว้ในคลังเพราะว่าเราต้องใช้นุกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนที่รีวิวไป2ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่ดีทั้ง2ตัวแต่ตัวที่ดีที่สุดคือเฟนนะครับทั้งฮิวได้อะไรดูนะเลือดใครน้อยกว่าเลือดเฟนน้อยเรากดไปปั๊บเลือด 5,400 ฟึบเนี่ย 5,600 เห็นไหมมันจะเห็นภาพเลย เอ้ย ตัวไหนมันน่าเล่นกว่ากันนะดีเฟนกับดีเคนถ้าสมมุติเราเปิดตู้ตอนนี้เราได้เฟนเราก็ไม่ต้องแลกมันนะเราก็เปลี่ยนไปแลกตัวอื่นแทน ส่วนจะตัวไหนผมก็เดี๋ยวมาแนะนำอีกทีนะครับเพราะวันนี้เรามารีวิวให้ดูว่า2ตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงเวลาใช้ skill มันทับกันไหมควรเอาลง2ตัวพร้อมกันดีหรือไม่นะครับ ส่วนเฟน ทูมันเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับแต่ถ้า รวยก็สะสมไปได้ครับผมก็มีอยู่แต่ไม่ได้ใส่ลงมานะครับ ส่วนของที่ควรหาให้ก็ Research Demon Head เหมือนเดิมเป็นลูกแก้วเล่นเกตนะส่วนเฟนซานต้าเฟนดอนนี่ไม่ต้องไปมองนะครับ มันเป็น item กิจกรรมของคริสต์มาสเราไม่ต้องไปมองเลยเพราะว่าผมเติมแล้วเปิดได้ครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ2ตัวนี้ ช่วงนี้ก็มันมีอีเวนต์เยอะแยะ ก็อยากให้ทุกคนลงอีเวนต์แลกของ เรื่อยๆครับส่วนคนที่ไม่มีเพื่อนเล่น ก็ไปดูในกลุ่มไทยเอาแล้วกันนะครับไปหาดูก็มี เขาจะบงจะแบกก็ไม่แบกก็เรื่องอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แนะนำอีเวนต์พวกนี้เลยมีลงไปแลกของเลย นี่ด่านนี้ไม่ต้องลงก็ได้นะครับถ้าไม่ไหว แต่ถ้าใคร อยากผ่านก็ทักมาผมก็จะดูตัวก่อนแค่คุณมีแค่อาเซป้าบางตัวอะไรเงี้ยผมก็พาลงได้อยู่ แต่ผมบอกไว้แล้วผมไม่ทำคลิปรีวิวพวกวิทพวกเอซิด วาลาโกนะเพราะผมลงไม่ผ่านมันยากเกิน มันยากนะครับ ผมไม่ค่อยทำโชว์นะเพราะ ส่วนมากผมจะทำแบบสอนรุ่นใหม่ ผมต้องการ train ให้ทุกคนมองเห็นภาพว่า เนี่ย ตัวมันเล่นยังไงไปแนวไหน แต่คือต้องมีนะครับเฟนตัวนี้นี่ตัวนี้เลยนะเฟนนะ ถ้ามีปั๊บในรีบทำ awake เลย และ ในทีมจะเล่นง่ายมาก ก็จบประมาณนี้นะครับ ทั้งเฟนทั้งดีเคน ส่วนคลิปต่อไปเราจะมารีวิวตัวไหนก็ ติดตามได้ทีนึงครับ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ